GDH ขอความร่วมมือเกี่ยวกับกองถ่ายภาพยนตร์ The Chinese Family วันนี้ วันที่ 9 กรกฎาคม 66 ทางด้าน GDH ได้ออกหนังสือขอความร่วมมือเกี่ยวกับกองถ่ายภาพยนตร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Chinese Family Movie โดยบอกว่า เนื่องจากภาพยนตร์ The Chinese Family กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการถ่ายทำ ทาง GDH และทีมงาน ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้ พร้อมยังส่งความรักและกำลังใจมายังนักแสดงรวมถึงทีมงานอยู่เสมอ และเพื่อให้การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไปอย่างราบรื่น จึงรบกวนขอความร่วมมือจากทุกๆท่านดังนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการถ่ายทำในหลากหลายสถานที่ บางแห่งอาจเป็นสถานที่เปิด นักแสดงและทีมงานจำเป็นต้องใช้สมาธิสูง จึงขอความร่วมมือไม่ติดตามนักแสดงและทีมงานเข้าไปยังสถานที่ถ่ายทำหรือรวมตัวยังบริเวณใกล้เคียง ทั้งนี้เพื่อให้การถ่ายทำเป็นไปได้อย่างเรียบร้อย ราบรื่นไม่รบกวนเจ้าของสถานที่ ที่กรุณาอนุญาตให้พวกเราเข้าถ่ายทำ ถ้าหากพบเห็นกองถ่ายภาพยนตร์ไม่ว่าจะสถานที่ใด ๆ ก็ตาม ขอความร่วมมืองดถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวทุกชนิดที่ทำให้เห็นภาพการทำงานหรือภาพนักแสดงในฉาก รวมถึงไม่นำภาพมาเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียหรือช่องทางใด ๆ เพื่อช่วยกันรักษาเนื้อหาและความน่าสนใจของภาพยนตร์ไว้ ให้พวกเราทุกคนได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ร่วมกัน GDH ทีมงานและนักแสดงทุกท่านจากครอบครัว The Chinese Family ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและให้ความร่วมมือเราจะตั้งใจถ่ายทำและสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดมาให้ทุกคน ได้รับชมฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ